สวัสดีครับอยู่กับช่องของพีทพาชมรถยนต์มือสองนะครับวันนี้เอารถกระบะสี่ประตูสายลุย นะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus นะครับตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ Diff Lock นะฮะ ปี สองพันสิบเจ็ด ไม่ใช้งานมาแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะฮะเปิดราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะตัวนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ E Plus นะครับมีไฟตัดหมอกนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟ Daytime Running Light เป็น แอล อี ดี นะตัวนี้ก็ ดูดันพอสมควรนะครับถ้าแต่งสไตล์ของออฟโรดนะฮะ ถ้าแต่งออฟโรดนี่จะสวยมากๆนะฮะแต่คันนี้ไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับใส่ยางใหม่นะเปลี่ยนรองเท้า นะฮะเจ้าของเดิมใส่แบบลุย ดินลุยทรายมานะฮะ ก็เป็นยางลาย mud terrain นะฮะ เป็นของ Maxxis นะ Bighorn เจ็ดหกสี่นะฮะปลายนี้ก็ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับในการลุย นะในการลุย นะเป็นรถที่แบบไม่ได้ยกอะไรนะครับยังไม่ได้ยกนะ พวก ปีกนกปีกนกอะไรต่างๆก็ยังเดิมอยู่นะเท่าที่เห็นนะครับ เปลี่ยนแค่ ยาง นะแม็กก็ยังเป็นแม็กเดิมนะมีวิ่งติดมาให้นะครับนะเป็นมอเตอร์ของ แวนนะครับเป็นมอเตอร์ของแวน เอ็ม แปดพัน นะ แวน เอ็ม แปดพัน ตัวนี้ก็ คนใช้ใครที่เป็นสาย เล่นก็จะรู้นะครับส่วนผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่เกี่ยวกับไอ้เรื่องพวก นะพวกพวกวิ่งพวกมอเตอร์พวกรอกพวกนี้ผมไม่ค่อย มีความรู้เท่าไหร่นะแต่สภาพดีสภาพสวยนะครับ สภาพสวยติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนั่นแหละนะครับ นะ โดยรวมนะครับคันนี้ใช้งานมาแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะครับสภาพโดยรวมสวยนะสวยงามเดิมนะ สีก็บางเดิมนะครับ ภายนอกภายในดูดีซอกนอกซอกใน ดูสวยนะครับดูสวยดูเดิมเลยนะครับไม่มีในเรื่องของชนหนัก นะฮะ สภาพแบบนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ได้เป็นตัวขับสี่ สี่ประตูมีแครี่บอยด้วย นะค่อนข้างที่จะ ครบนะฮะสายลุยสายท่องเที่ยวนะครับ เวลาเรามีแครี่บอยเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนรถแวนเลย นะ ใส่สินค้าใส่รายได้ใส่ สัมภาระเราได้หมดเลยนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับนะ ดอกย่างก็ใช้ได้อีกนานแหละนะครับ นะตัวนี้ก็เป็น Maxxis อ่ะนะครับ mud terrain นะครับ เอ็ม ที ก็ลายมัดนะยางลุย สี่คูณสี่ diff lock นะครับเพราะว่าตัว Revo เนี่ยมันจะมี diff lock เออมีกล้องหลังด้วยด้านหลังนี่มีตัว ติดตั้งลากจูงให้ด้วยนะนะครับที่ลากจูงให้ด้วย นะรุ่นนี้มันดีอย่างหนึ่งนะมันมีระบบอ่า ป้องกัน นะฮะป้องกันอ่าการ เวลาเราลากจูงเนี่ยนะครับป้องกันส่วนส่วนท้ายนะครับ ป้องกันส่วน ระบบป้องกันคือป้องกันเสถียรภาพคือทรงตัวของรถแล้วก็ ไม่ให้ตัว เวลาเราพ่วงเนี่ยส่วนที่เราพ่วงเนี่ยมัน เหวี่ยงตัว นะอันนี้ก็เป็นระบบของของทางโตโยต้าเขา นะคันนี้ก็โอเคแหละนะครับ เป็นกันชนได้ด้วยแล้วก็เป็นหัวลากได้ด้วยนะครับ ติดอย่างหนักเลยนะเนี่ยนะครับ นะ สองจุดสี่ นะครับตัวนี้นะเป็นตัว E plus นะ ภายใน อ่ะให้ดู เนี่ยดู ไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ หลังคาสะอาดเลยนะครับหลังคาสะอาดนะครับ เนี่ย นะกระจกก็เปิดได้เป็นแคลิบอยนะครับก็เป็นซีรีส์ห้าแหละ ตัวนี้ติดตั้งเองก็หลายหมื่นนะฮะ แม็กไลเนอร์ก็สวยๆเลยนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้ไปทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้มีไฟเบรกดวงที่สามด้วย นะฮะไฟติดส่องสว่างด้านในก็มี นะ เดี๋ยวผมลองก้มดูช่วงล่างข้างในก่อนนะฮะ ยางอะไหล่ก็ได้เป็น ก็ได้เป็นยาง ออฟโรดเหมือนกันนะได้ยางลุยเหมือนกันนะครับ นะเออ นะครับก็คือพร้อมแล้วล่ะนะฮะตัวนี้นะฮะโช้คเดิมนะฮะสปริงเดิมโช้คเดิมแล้วก็แหนบเดิมคือไม่ได้ยกไม่ได้แต่งอะไร มากเท่าไหร่ นะ ไม่ได้แต่งอะไรมากเท่าไหร่ นะก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิม นะก็เปลี่ยนแค่ไอ้ยางนะหน้ายางพวกยางพวกนี้แม็กก็ยังเป็นแม็กเดิมอยู่ นะฮะสภาพนี้ค่อนข้างสวยค่อนข้างดูดีเลย นะ พวกหลังคาพวกอะไรก็โอเคอยู่นะฮะ เนี่ยแคริบอย นะก็ใส่บรรทุกของได้แล้วก็สัมภาระเรานะฮะเวลาเราเข้าป่าเข้าอะไรมันก็ต้องมีสัมภาระเยอะหน่อยนะ อุปกรณ์ accessory ของสายเข้าป่า นะคนเรานะครับ อายุเยอะแล้วก็อยากจะ ไปท่องไปเที่ยวบ้างนะครับเที่ยวเมืองเที่ยวอะไรมันก็คงไม่ได้อากาศไม่เต็มปอดเท่ากับเที่ยวในป่าในเขาประมาณนี้นะฮะก็วานไปนะตัว สองจุดสี่ โฟร์ wheel เนี่ยสมรรถนะเนี่ยก็ ก็มันก็เหลืออยู่แล้วมันก็เกินอยู่แล้วนะครับสมรรถนะมันก็ล้นอยู่แล้วล่ะนะครับ เราไม่ใช่แบบว่าสายแบบ ลุยออฟโรดแบบ หนักๆมากนะตัวนี้ก็ไปได้เกือบทุกที่นั่นแหละนะฮะ ออปชั่นอื่นๆนะฮะกระจกไฟฟ้าสีบานออโต้ฝั่งคนขับมาพร้อมระบบป้องกันการหนีบนะครับปรับพับกระจก มองข้างไฟฟ้า นะพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับเกียร์ manual นะครับตัวนี้ ได้เกียร์ manual อยู่นะครับเป็น manual หก speed นะครับ มีโหมด Eco Mode Power Mode อ่ะจอนะครับ แล้วก็เป็นจอสัมผัสอ่ะ ดี วี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะฮะตัวนี้ก็ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะฮะแล้วก็ลิงก์กับกล้องถอย Airbag นะครับได้มาสามตำแหน่งนะฮะมือจับหลังคานะฮะมือจับเสา A เสา B มือจับหลังคามือจับโหนขึ้นลงครบ นะตามสไตล์รถสูงนะบันไดข้างเรียบร้อย ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะในเรื่องของโครงสร้างในเรื่องของ body นะครับนะจุดยึดน็อตต่างๆไม่ว่าภายภายนอกหรือว่าซอกในต่างๆอันนี้เดิมนะครับรับประกันกันไปเลยนะครับตรวจสอบเช็คประวัติได้ที่มาที่ไปเป็นยังไงชัดเจนนะครับตัวนี้ นะบุ๊คคู่มือยังอยู่ครบนะครับพวก สมุดคู่มือต่างๆอันนี้อยู่ครบ นะดูเนาะซอกซอกในซอกในต่างๆพวกประตูนี้ยังสวยอยู่เลยนะครับ ก็คือรถเนี่ยเป็นรถเดิมแหละนะครับรถเดิมแหละ ใส่ล้อใส่อะไรให้นะครับให้มันเป็นสายลุยได้นะครับอย่างคนเนี่ยมีไร่มีที่ทาง นะเข้าไร่เข้าสวนนะอย่างนี้ก็สบายนะฮะอย่างนี้ก็สบายหรือว่า คนที่ชอบนะสายป่า มานี้ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะ ก็ถือว่า อุปกรณ์ครบอยู่แล้วมาตรฐานนะครับมาตรฐานนิดๆหน่อยๆเราไม่ต้องไปอ่า แบบออฟโรดจ๋าเพราะว่าระห่ำออฟโรดเลยก็ ถือว่าใช้ได้ประมาณนี้นะครับ ว่านไปนะครับสำหรับคันนี้นะยังว่างอยู่ใครสนใจนะครับปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์แสนสี่ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะฮะคันนี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า นะครับยินดีให้บริการนะครับจัดได้ทุกอาชีพอยู่แล้วนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นสดหรือผ่อนนะฮะถ้าซื้อสดบวกแวตนิดนึงนะครับต่อรองเรื่องแวตกันได้ เน้นคุยนะครับเน้นโทรคุยนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ